กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ้าวปลาลุงสบายดีเบิร์ดสมองสบอนสบายดีเบิร์ดสุขุสุคน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง เบิ่งแม่พี่น้อง แม่น้องกันสิหาบติบเขาไปขาย คลิปเนี้ยก็สิพา พาพี่พาน้องไป ไปเฮือนเจน่ะแดงพี่น้อง เฮือนเจน่ะแดงสิมีงานจักงานหยังพี่น้องเราหลุดเราสมกันแต่ทีนี้เนี่ยเพิ่นให้เอาติบเขาไป เบิ่งเฮาหาติบเขาโอ้แป๊บนึง เอาหาติบเขาไปเพิ่นบอกให้เอาติบเขาไปเพิ่นว่า
กระโหลก
เฮือนเพิ่นสิมีงานจักสิมีงานหยังเนาะพี่น้อง
กระโหลกกระเดี่ย
ถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ไปกับน้องเบิด
กระโหลกกระเดี่ย
สบายดีก่อน
สบายที่พี่ราชบาลีบาลง บอก
เฮาก็ ย่างไปพี่น้องเอ้ยกับน้องเบิดสองคน ฝนก็กำลังจะมา
พ่อจะเลือก
บรรยากาศ บรรยากาศมืดครึ้มมาเสน่ห์สิได้ดำนาอีกเนาะพี่น้อง หยุดมาหลายมื้อแล้ว เพราะว่าน้ำก็เบิดเนาะพี่น้อง ก็สิย่างไปนำทางกับน้องเบิด
ไม่ได้อยู่เลย
กับน้องชายน้องเบิด บักแพท เฮือนเจน่ะแดงกับบริไกลไปไหนนะพี่น้องอยู่ข้างข้างเฮือนแม่แฮมตกกันเลย แนมไป ยามนี่ก็สี เขียวเนาะพี่น้องบรรยากาศทางไร่ทางนาก็สี เขียวกะเนาะเพราะว่าน้ำในนายังบ่มี ถ้าน้ำให้นามีก็สี เขียวเขาแล้วแบบนี้เนาะพี่น้อง
ไม่ได้
บรรยากาศก็มืดครึ้มมื้อนี้
เขียว
เมื่อคืนนี้เอ้าแท้เอาว่าจะนอนก็บ่ได้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก นึกว่าสิเอาฝน เดี๋ยวไปฮอดเฮาจะขี่ อันถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้อง ไปย่างลูกละ ย่างมาย่างมากะ ฮอดเลยพี่น้องเอ้ย กำลังฮอดหัว ทางเขา ย่างเอาไว้ฝนสิมาตกห้ำหัวเลย เพื่อสิมาฮอดจะไหล มาหอดเทือนเจหน้าแดงเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ป้านไม่ใหญ่พันเองมาแต่เด็ก
น้ำมากันอะไร
บ่ มาห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย สามสาวมาห่อข้าวต้มก่อน
สบายดี สบายดีพี่น้อง เช้ามาก็ต้ม
ผู้สาว ผู้สาวห่อข้าวต้ม
เช้าเขียว
ผู้สาวเขียวห่อกระป๋องใช่เมียพันเขียวห่อกระป๋อง มันสิป่งให้เยอะบ่ เมียพันน่ะเนาะ
นอนแรกแรกแรกมืด
เที่ยงกูมาไปก็ตุ้มร้องมือ บ่
เอา
ไก่
หมามาไก่มัน ข้างหมอต้มก็ต้มนะ
ไก่นะ
เออ แม่หาว่าบ่มีถั่วดำเพิ่นน่ะว่ะ
ใหญ่มาแต่ปากซอย
เพิ่นไปในเฮือนเมื่อวานนี่ว่าถั่วดำหันค่าก็บ่มีก็เลยบอกไปเอาหมักถั่วน้อยที่ว่าคันบ่มีถั่วดำ ถั่วเสียนเขาเจ้านะ ถั่วเสียนเขาเจ้านะ แล้วก็มีลิ้น เดี๋ยวเอาติ๊บเขาไปเมียกับพี่น้องเลย พาติ๊บเขาจะไปอยากห่อ เพราะ มันหนุ่งพุงพัว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ห่อข้าวต้ม เฮ็ดข้าวต้มกี่ตัวใส่ได้ไหมยาย อะไรเปิดได้ใช้ได้นี่ ฝนตกแหยบแหยบ ตกแห้งๆก็บ่ตกเนาะ
เอาขึ้นแบบมันไปกิน ไปบรรดาช่องคน ออกจาก เรื่องเป็นไง
พอน้องลิลลี่คั่วไก่
มันก็จอดเขาฝั่งตั้งหาก มันบ่ลวงลายคน
สิแกงไก่พี่น้องเอ้ยข้างหม้อกำลัง แกงไก่ให้พี่ให้น้องกิน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งอันนี้ เฮาเฮ็ดบ่เป็นอันนี้นะแม่อีหยังก็เขาเจ้าเอิ้นนี่นะแต่ห่อเสียยานี่
ให้เมียเฮามา
บ่นะนี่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 
ยา
ห่อยานั่นแหละเฮาเฮ็ดบ่เป็นอันแบบนี้
เป็นเหรอครับเรียกเอา
ก็มาเผาเบิ่ง มาเผาเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ อันเฮือนเจนน่ะแดงมีงานน่ะบ่ได้แม่นงานอิหยังดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิสังฆทานพระเขา แต่ว่าเขาสิมาขอเจนน่ะแดงบ่แม่นดอกพายที่เขามาจนสิตายบ่ลงผงปัว
สบายดีแล้วพี่น้อง
แต่ว่าอันเจนน่ะแดงสิมีข่าวดีบ่วะ มานำให้ไปว่าแล้วเพิ่นว่ามาฮอดเฮือนเพิ่นว่าเฮ็ดสังฆทานโอ้ยบ่ได้ดอกเพิ่น แต่ว่าสิมีอัน
คือว่าชีวิตถามดีว่า
ข่าวดี
อุตส่าห์พาที่เขา
ใครที่เขามาลงผงพัวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิไป ทางข้างแม่ใหญ่พันธุ์
มือพายเอาใครเอ่ย เอามาแต่เพื่อนกูใส่ซาเล็ก ทั้งซ้ำทั้งทั้งตกทั้งตีบเขาทั้งเพียงทั้งพิสัน
ไปสอดใส่บัดนี้เออ
พอดีสวดรถซาเล็กหนึ่ง
แม่พันธุ์เฮ็ดหยังก็เป็นเบิดพี่น้องเอ้ย
ที่เขาใหญ่นะ
เบิด
เพิ่นห้ามกอกใหญ่ฟาดกอกใหญ่ใหญ่
สบายดีพี่น้อง หอยา
บ่ได้ติบข้าวใหญ่และติบข้าวน้อยแล้วคงแนวเราเสียนั่น เอาใส่ติบ
จามมาบ่เอานี่หรอ
มีเหมือนน่ะสิตัดใบตองเฮ็ดขนมต่ออีกพี่น้องเอ้ยขนมหมก
สบายดีรอบพี่น้อง
ถ้ากินขนมหมกแล้วพุ่นน่ะ
อันห่อข้าวต้มแล้วแหละที
งัวมากินข้าวเฮาเบิดแล้วบ่จักเฮาบ่ได้ลงไปส่องเบิ่ง
บ่เอาไปข้อแกงมาเอง
งัวเจ้าบ่ได้เอาไปคอกบ่
บ่
ยันเหือเขาเตียงปล่อยอีกเมื่อวานนี่อันเสียพุดก็เลี้ยงอยู่ได้หัก หักลง หักลงไปกิน ฮะ
เลี้ยงวัวได้แล้วจะหาลูกกินข้าว
ข้าแต่ก้มมึงโทรศัพท์
ก็บอกอีกก็ผูกเลยอีกก็บอก
ของเจ้าได้ครับ ได้แล้ว
อยาก
เตียงเตียง
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ห่อ กี่หมากกอกยาเนาะพี่น้อง
ไปประสองหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะน้องเฮาจังถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อ จักแซ่บจักนัวได้กินแล้วเด้อ ตรงนี้ ผักก็บ่มี
ก็ขอเรียกลูกให้น้องค่ะ ถั่วปลาน้อยอยู่กบเก็บ
เก่งไก่
ซิมกับพี่น้อง
วิ่งไปเรียนชม
ชิมแซ่บบ่แซ่บก็กินยังบ่
เอาเวทหมอไป บอกว่ามือชม
เฮ็ดได้ได
เห็นตายพวงลง
แซ่บบ่แซ่บแซ่บโลด หันทำบ่ได้ใส่เผ็ดปานใดอยากให้เจ้ากินบ่ได้ มาพริกกัน มันก็อ่อนแน่